อย่าดีฝ่าไอ้น้อง พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้
Meow meow nigga.
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก ไปกันเลยสิวะ นี่บ้าหรือเปล่านี่มันทางของพี่ชัดๆ What? แหมมันจังหอมฉุย ไม่ขนามือพี่เลย